สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆสวัสดีเช้าวันเสาร์เลยนะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาผสมเกสรเมลอนนะครับ เมลอนผมก็ติด จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ผมพามาดูนะครับ เริ่มติดกันแล้วนะครับเมลอนผมนี่เริ่มติดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูโอ้ยกล้อง หากล้อง ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ผสมก่อนนะครับลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ให้ดูนะครับเพื่อนๆปรับขากล้องให้ดู นี่เพื่อน ติดนะครับติดนะครับ นี่อันนี้ก็ติดนะฮะ ห่อไว้ก่อนนะโอ้อันนี้ไม่ดู นี่เริ่มติดแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับห่อไว้นะครับ เริ่มใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆเห็นไหมนี่ นะครับผสมเกสรไปวันจันทร์นะ ลูกก็พอใหญ่อยู่นะครับพอได้นะเพื่อนๆเห็นไหม ย่า ต้องห่อไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอถุงมานะครับ ผมสั่งถุงอยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะเดี๋ยวต้องผสมเกสรอีกนะครับ อันนี้ผสมเกสรไปเมื่อวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ที่ผ่านมาอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลยนะใหญ่เลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ลูกสวยนะครับ ตรงสวยนะ อันนี้ติดแล้วนะครับติดสองลูกนะเพื่อนๆเห็นไหมลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งก็ใหญ่นะเดี๋ยวให้ดูนะ เริ่มทยอยติดนะครับ อันไหนผสมก่อนก็ติดก่อนนะ อันไหนไม่ติดไม่เป็นไรก็อย่าไปไว้ข้ออันนี้เห็นไหมนี่เขาก็มาอีกนะครับ นี่ก็ลูกใหญ่นะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ย เลือกไม่ถูกเลยนะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับ นี่สีแดงนะครับผสมวันศุกร์วันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์นะครับสีแดง จะห่อไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาคัดลูกอีกทีนะครับ กันพวกหนอนแมลงไว้ก่อน รอถุงมาก่อนสั่งซื้อถุงอยู่ นี่ครับลูกใหญ่นะครับ ไอ้เลอะเลย ติดนะครับติดนะครับอันนี้ก็ติดเหมือนกันนะ ติดหมดแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ติดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ ติดหมดแล้วนะครับก็คอยตรวจทานนะนี่กำลังมาครับผสมที่หลังสีเขียวในวันพุธนะ ฝั่งนี้ก็ติดนะครับ ติดหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆไหมลูกใหญ่นะ เดี๋ยวดูลูกนี้นะ นี่เห็นไหม คนจองวะ เมลอนผมนี่คนจองตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเหลือนะครับ เพราะเขาจองตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดนะครับ เขายังไม่เห็นต้นเลยนะครับเขาไม่เห็นลูกเลยนะครับเขาจองไว้ก่อนแล้วนะครับ เมลอนผมนี่คนจองตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดนะ ก็ติดหมดนะครับสีนี้ก็ติดนะครับติดเดี๋ยวค่อยคัดนะครับ คัดลูกเอาไว้กินนะ นี่สีชมพูผสมวันอังคาร มาดูอย่ามาดูลูกแฝดผมว่าลูกแฝดอยู่ไหนก็ไม่รู้อย่าหาก่อนนะ เอาไว้ไหนนะลูกแฝด ลูกแฝดจะมีอยู่2ต้นนะ หาลูกแฝดก่อน ลูกแฝดไปไหนเนี่ย นี่ ลูกแฝดก็ติดนะครับลูกแฝดดูเพื่อน ลูกแฝดนะ ลูกแฝดผสมวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวลองเอาไว้ดูนะไม่เป็นไรนะไม่เสียหายเพราะผมเอาไว้ลูกนี้ก็ไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ช่วงนี้ต้อง เดี๋ยววันนี้ผมก็มาผสมเกสรอีกนะครับ เริ่มทยอยติดแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแดดส่งมาแล้วครับวันนี้แดดแรงอยู่นะครับเดี๋ยวให้ อุ้ยเดี๋ยวลูก เริ่มติดนะครับเพื่อนๆก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสวัสดีครับ